ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ใบก็มาอยู่ที่นี่นะคะ ที่นี่สนามกอล์ฟนะคะ กอล์ฟคลับนะคะ เขามีก็มีป้ายบอก aircon นะคะ มีป้าย aircon นะคะ air condition นะคะ แล้วก็ pokie นะคะ ก็เป็นอ่า อ่า เป็นอ่า การพนันชนิดหนึ่งนะคะ ของที่นี่นะคะ นี่เนาะ ก็มีป้ายแต่ว่าตัวคลับอยู่ทางโน้นนะคะ เพื่อนเนาะ นี่พี่ใบให้มาดูสนามกอล์ฟนะคะ เพื่อนเนาะบรรยากาศสวยงามนะคะ ที่นี่สนามกอล์ฟนะคะ ที่นี่เมลิบาร่านะคะ เพื่อนเนาะ ก็ไม่ไกลจากบ้านพี่ใบเนาะเพื่อนเนาะ พี่ใบเคย ผ่านนี่ แทบทุกวันนะเพื่อนเนาะ เพียงแต่ไม่ได้ถ่ายเนาะ นี่เนาะ บรรยากาศสวยงามนะคะ พอดีเอ่อ ภาพมันจะนี่นิดนึงเนาะ เพื่อนๆพี่ใบไม่ได้ใส่ขา ขากล้องเนาะ ไม่ได้ใส่ขากล้องเนาะ ก็ถ่ายยากนิดนึงเนาะเพื่อนแต่พามาให้ดูสนามกอล์ฟนะ ยืนอยู่ข้างนอกนั้นเพื่อนไม่ได้เข้าข้างในนะคะ เพราะว่าการที่เราจะเข้าไปสถานที่แบบนี้นั่นเพื่อนไม่มีไม่มีสิทธิ์จะเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้านั้นเพื่อนต่างประเทศนะไม่ใช่ว่าเราอยากโอ้ยฉันจะเข้าไปถ่ายรูปถ่ายอะไรอย่างนี้นะถ้าคุณไม่ขออนุญาตก่อน คุณเข้าไปไม่ได้นะคะเพื่อนก็มาเล่าสู่กันฟังนั่นเพื่อน ดูสิต้นไม้ใหญ่เพื่อนต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นเลยเพื่อนเห็นไหม บรรยากาศนะร่มรื่นมีต้นไม้นะคะ สนามก็กว้างขวางนั่นปะ นี่ก็มีคนเล่นอยู่นั่นเพื่อนมันไม่เยอะนะคนเล่นอยู่ไม่เยอะไอเนี่ยแค่เล่นกอล์ฟเล่นไม่กี่คนมันเล่นได้เนอะเพื่อนแต่ถ้าเล่นอะไรที่มีคนเกินเยอะมันเล่นไม่ได้เนาะกีฬาอย่างอื่น เขาห้ามเนาะ กีฬาอย่างอื่นเขาห้ามเนาะมันเล่นถ้าคนเล่นเยอะเกินนะคะ นี่เนาะพี่ใบกลับกล้องให้ดูนะคะเพื่อนให้ดูบรรยากาศนะคะเนาะ สวยงามนะคะกว้างขวางนะคะเพื่อนมีมีคนมีคนเล่นอยู่แทบทุกจุดเลยนะคะนี่แต่ไม่เยอะนะคะตรงนี้ก็มีนะคะ เออมีคนเล่นนะคะ ส่วนมากคนแก่ชอบนะกีฬาแบบนี้นะคะ ก็ไม่ทราบว่าเขาเล่นนี่ หน้าอันนี้น่าจะเล่นแบบว่าเล่นเพื่อให้สนุกแหละแบบว่าซ้อมมือนอนเพื่อนเนาะ ถ้าเล่นเล่นอ่าถ้าเล่นแบบการแข่งขันอ่ะมันจะต้องมีคนดูด้วยเนาะเออ คุณนะ ลูกลูกบอลอ่ะตีแรงนะทะลุมาถึงนี่เลยตีแรงนะเมื่อกี้นะ ลูกบอลทะลุมาถึงเนี่ยแหละเมื่อกี้นะ ตีมาไกลนะตีมาไกลนะสงสัยนู่นนะ ตีมาไกลมากเลยอะ ลูกบอลทะลุมาถึงนี่เลยเพื่อน ให้มาดูบรรยากาศนิดนึงนะคะ นี่เนาะผัวเมีย น่าจะเป็นผัวเมียนอนเพื่อน อืม สนุกสนานนะคะ เป็นกีฬานะคะเนาะ ของทุกอย่างมันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นแค่เกมนะ มันก็เป็นการออกกำลังกายชนิดหนึ่งนะคะเพื่อนเนาะเออ เห็นป่เห็นป่ อันนี้ถ่ายอยู่ข้างนอกนะคะเนาะมันอาจจะไม่ได้ภาพที่สวยงามมากเนาะเพื่อนเพราะว่าเราไม่ได้เข้าข้างในนะคะ ไกลๆโน่นก็มีคนแทบทุกจุดนะคะเออ ให้เปิ้งให้เปิ้งนะคะ นี่นะคะเพื่อนพี่ใบกลับกล้องให้ดูนะคะ บรรยากาศนะคะเนาะนี่ กับสถานที่กว้างขวางนะคะเพื่อนเห็นบ่ ซูมอ่าถ่ายมุมนี้สูงๆอย่างนี้นะคะเพื่อนเนาะ สวยงามนะคะ มายืนตากแดดแต่ว่าอากาศดีเนาะเพื่อนพี่ใบก็เลยไม่กลัวแสงเท่าไหร่นะคะ แต่ใส่แว่นกันแดดทำไมถึงใส่เพื่อนๆมันช่วยในการแสบตาได้เพื่อนช่วงนี้พี่ใบใช้สายตาเยอะนะคะ เพื่อนๆช่วงนี้ใช้สายตาในการอ่าเล็งโทรศัพท์เยอะ อยู่กับคอมพิวเตอร์เยอะเพื่อนทำให้สายตาเราแย่เนาะแล้วเวลาเรามาโดนแสงแดดอย่างเงี้ยนะเพื่อนถ้าเราใส่แว่นกันแดดอย่างเงี้ยมันก็ช่วยให้เราไม่แสบตาได้นะคะเพื่อนเวลา ขับรถขับอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนนะอันนี้มันก็ช่วยได้นะคะ การใส่แว่นกันแดดนะคะเพื่อนทำให้ถนอมสายตาเนาะมันไม่แสบมากนะคะเพื่อนเนาะเออพี่พี่ไบร์ทไม่ใช่ว่าจะใส่แต่แว่นสายตาตลอดเนาะ อืม แต่จริงๆอ่ะแว่นสายตา ก็ใส่ตลอดเหมือนกันแหละพูดถึงว่าออกมาข้างนอกพี่ใบก็ใส่แว่นกันแดดมั่งนะเพราะว่าช่วยในการถนอมสายตาของเราเนาะในการกรณีที่ว่าเจอแดดแรงๆนะคะเพื่อนเนาะเออก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะเพื่อนนี่เนาะให้ดูบรรยากาศนะคะ งามงามเด้แล้วก็มากหลายนะคะ มีคนเล่นอยู่นะคะนี่ อืม แต่เราไม่ได้เข้านะ ไม่กล้าเข้าน้ำเพื่อนเข้าสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เดี๋ยวโดนนะคะ โดนบุกรุกนะคะ ประเทศต่างประเทศนี่ไม่เหมือนบ้านเราอยากจะเข้าเขาเข้าไม่ใช่นะคะ นี่นะคะมีป้ายมีป้ายนี้นะคะ Closer Code นะคะ Food อ่า Service นะคะ Delivery นะคะ to your door นะคะ เป็นป้ายที่บอกว่า อันนี้ Closer Code นี่เป็นชื่อสถานที่เมืองที่อยู่อ่าสถานที่จังหวัดเขตนี้นะคะ Closer Code นี่ค่ะอ่า Food อ่า Service นะคะ บริการอ่าส่งอาหารถึงที่นะคะนี่เนาะ ป้ายนี้นะคะ Food Service นะคะ Delivery your food to your door นะคะ ถึงประตูบ้านเลยนะคะเพื่อนเนาะก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ มาเจอป้ายลายพี่ใบก็อยากจะโชว์นะคะ อืม นี่ก็มีป้ายนี้นะคะ เพื่อนๆ carry on นะคะ แคลิอาร์มนี่เป็นชื่อโรงแรมนะคะเพื่อนเนาะตอนนี้ปิด โรงแรมมาไม่รู้เปิดอยู่เปล่าเพื่อนอยู่ตรงโน้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาห้าม มันมีมันมีคลับใช่ป่ะแคลิอาร์มเนี่ยเป็นทั้งอ่ะโรงแรม and hotel อ่ะโรงแรม and hotel นะคะอ่ะโรงแรม and club นะคะน้องเพื่อนตอนนี้คลับก็ปิดอยู่ปิดให้บริการอยู่แต่โรงแรมมันอาจจะมีคนนอนคนพักอยู่นะคะ แต่ว่ามันนี่เนาะ ตรงนี้ป้ายนี้เป็นของแคลิอาร์มนะคะ ตรงนี้เป็นป้ายเมลิบาร่านะคะ golf club นะคะพี่ใบยังไม่เคยเข้าเลย golf club นะคะ แต่ว่าแคลิอาร์มนี่มาบ่อยนะคะ ที่ไปตอบปัญหานะคะ ทำ ตอบปัญหานั่นนะคะเพื่อนเนาะ พามาดูพามาให้เบิงนะคะเพื่อนเนาะมีอะไรดีๆก็อยาก จะเล่าให้ฟังอยากจะคุยนะคะเพื่อนเห็นว่าบรรยากาศนะคะ สุดยอดนะคะ ค่อยผู้สาวขาเลาะนะคะ อยากมาเลาะพามาเบิ่งพามาเลาะนะคะ มีอะไรดีๆก็อยากจะมาโชว์นะคะ เพื่อนเนาะเออเห็นปะ ตามทางนี้เนาะเพื่อนเห็นปะ นี่เนาะเดินนะคะ เดิน หรือไม่ก็อ่าบางคนเขาก็วิ่งช่วงเย็นๆเนาะช่วงกลางวันนี่ไม่ค่อยมีคนวิ่งเนาะช่วงเย็นๆแล้วก็ช่วงเช้าก็จะมีคนวิ่งออกกำลังกายนะคะ เนี่ยทางเป็นทางยาวรอบสนามกอล์ฟนี่เลยนะคะ เพื่อนไม่ใช่เพราะเฉพาะตรงนี้เนาะไปถึง ยันโน่นมีทางไปนะคะเพื่อนเนาะ เอ็กซ์ไซส์นะคะ เด็กๆก็มาปั่นจักรยาน bicycle นะคะเนาะก็ปั่นจักรยานตามทางนี้นะคะเพื่อนเออ พามาให้ดูนะคะ นี่นะคะเพื่อนเมื่อกี้พี่ใบก็พามาโชว์แล้วนะคะนี่เราก็มาคุยกันต่อนะคะ กับความสวยงามนะคะ และก็บรรยากาศที่ดีๆเนี่ยนะคะเพื่อนเนาะในเมืองนี้นะคะ สวยงามนะคะ บรรยากาศก็ดีๆนะคะเพื่อนเออถ้าใครชอบปั่นจักรยานนะคะนี่ปั่นทางเนี่ยโหยนะคะ กับบรรยากาศที่ดีๆนะคะ ปั่นช่วงเช้าและก็ช่วงแลงเด้อพี่น้องนะคะ ดูบรรยากาศทางโน้นนะคะโอ้ย มีอ่ามีเพื่อนคนไทยเนาะพี่แอนน่ะ สายมีคนรู้จักเราอ่ะบีบแตรใส่ <laughs> มีคนรู้จักเราขับรถผ่านนะคะ บีบแตรให้ เออ ที่นี่เพื่อนๆที่นี่นะคะ เรื่องการบีบแตรอีกอย่างหนึ่งนะ <coughs> ถ้าไม่จำเป็นนะเพื่อนอย่าไปบีบแตรนั่นเพื่อน มันมันมันสามารถอ่า อ่าตำรวจตำรวจจับได้นั่นเพื่อน เออตำรวจเขาแบบว่ามีความผิดเหมือนกันนะการบีบแตรเนี่ย การบีบแตรไล่คนอะไรเงี้ยนะเพื่อนเออ มันเป็นอะไรที่เดี๋ยวนี้อ่ากฎหมายทางที่นี่ค่อนข้าง strict นั่นเพื่อนเนาะอืมการขับรถอย่างเงี้ย การขับรถ อ่าเนี่ยอย่างเส้นเนี้ยนะหกสิบนะคะ speed limit แค่หกสิบเนาะ อ่าตำรวจมีมีมีดักคุณอยู่นั่นเพื่อนเนาะเออ เห็นว่าไม่เห็นถนนว่างๆเงี้ยไม่ใช่ว่าจะ speed limit ได้นั่นเพื่อน เออ แล้วก็กฎหมายค่อนข้างรุนแรงเนาะ ป้ายมันมีเยอะน่ะ กล้องมันมีเยอะเพื่อนเราประมาทไม่ได้นะคะ อยู่ประเทศนี้นะคะ ทำอะไรก็ได้ แค่อย่าไปฝืนฝืนกฎของเขานั่นเพื่อนพี่ใบก็ขับรถมาหลายปีเนาะเพื่อนยังไม่เคยผิดกฎเลยเพื่อนเขาห้ามใช้โทรศัพท์ก็ไม่เคยใช้นั่นเพื่อนเห็นจะชอบเซลฟี่ชอบอะไรอย่างงี้นะแต่ไม่ใช่ว่าอยู่ในรถจะทำนั่นเพื่อนเขาห้าม ใช้โทรศัพท์บนรถในการคุย หรืออะไรเราคุยบนรถได้นะคะ แต่ไม่ใช่เป็นคนขับนะคะเพื่อนเนาะก็มีความรู้ดีๆก็มาแชร์สู่เพื่อนๆนะคะ วันนี้ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเพื่อนเนาะ เออถ้าถ้าเกิดมีโอกาสดีๆนะคะ จะพาไปถ่ายทำสถานที่ดีๆให้อีกนะคะ วันนี้ต้องไปก่อนละเด้อนะคะบ๊ายบายนะคะ จากใจผู้สาวขาเลาะนะคะ สวัสดีค่ะ